ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอถลาง ภายใต้การบริหารงานโดย นายยงรักชูดวงจันทร์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอถลาง สรุปผลการดำเนินงานปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 รอบ 6 เดือน ผลการดำเนินงานของสกรระดับอำเภอถลางมีดังนี้ 1. งานการศึกษาตามคุณวุฒิ 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง 3. การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต งานการศึกษาตามคุณวุฒิจำนวนนักศึกษาในสถานศึกษาสกรระดับอำเภอถลางมีดังนี้ระดับประถมศึกษาจำนวน 10 คนระดับม.ต้นจำนวน 259 คน และระดับม.ปลายจำนวน 342 คน รวมทั้งหมด 611 คนจำนวนนักศึกษาที่เข้าใหม่ระดับประถมศึกษาจำนวน 3 คนระดับม.ต้นจำนวน 62 คนระดับม.ปลายจำนวน 98 คนรวมทั้งหมด 168 คนจำนวนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คนระดับม.ต้นจำนวน 54 คน และระดับม.ปลายจำนวน 61 คนรวมทั้งหมด 117 คนจำนวนนักศึกษาในเรือนจำระดับประถมศึกษาจำนวน 327 คนระดับม.ต้นจำนวน 182 คน และระดับม.ปลายจำนวน 189 คนรวมทั้งหมด 698 คนจำนวนนักศึกษาที่เข้าใหม่ระดับประถมศึกษาจำนวน 66 คนระดับม.ต้นจำนวน 37 คน และระดับม.ปลายจำนวน 33 คนรวมทั้งหมด 136 คนจำนวนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 66 คนระดับม.ต้นจำนวน 81 คน และระดับม.ปลายจำนวน 102 คน รวมทั้งหมด 279 คนจำนวนผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คนระดับม.ต้นจำนวน 3 คน และระดับม.ปลายจำนวน 10 คน รวมทั้งหมด 15 คนจำนวนผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษาระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คนระดับม.ต้นจำนวน 2 คน และระดับม.ปลายจำนวน 4 คน รวมทั้งหมด 8 คน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สกร.ระดับอำเภอถลางได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดังนี้ โครงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตลาดแรงงาน และการศึกษาต่อสกร.ระดับอำเภอถลางมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 70 คน โครงการอบรมพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 130 คน โครงการพัฒนาทักษะชีวิตนักศึกษาในเรือนจำจังหวัดภูเก็ต ด้วยการสืบสานประเพณีไทย การแสดงโขนและกีฬามวยไทย จำนวน 4 รุ่น มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 60 คน โครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดสกรระดับอำเภอถลางประจำปี 2568 มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 600 คน โครงการพัฒนาการใช้โมบายแอปพลิเคชันสำหรับการเรียนรู้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 85 คน โครงการพัฒนาผู้เรียน การอนุรักษ์การใช้พลังงานร่วมกันสร้างบ้านสีเขียว มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 65 คน โครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อเตรียมความพร้อมด้านทักษะกระบวนการกีฬาสู่สกรอันดามันเกม 2568 มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 70 คน โครงการพัฒนาทักษะด้านกีฬาสกรอันดามันเกม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 283 คน โครงการค่ายภาษาอังกฤษ Fun to Think Fun to Do มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 56 คน โครงการพัฒนาผู้เรียนค่ายส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 40 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาตนเอง ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้นชั้นเรียนวิชาชีพ โครงการชั้นเรียนวิชาชีพหลักสูตรวิชาช่างพิมพ์เทียนเขียนบาติกจำนวน 40 ชั่วโมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 18 คน โครงการชั้นเรียนวิชาชีพหลักสูตรวิชาการตัดเย็บเสื้อสตรีจำนวน 40 ชั่วโมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 16 คน ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนวิชาชีพหลักสูตรระยะสั้น กลุ่มสนใจ หลักสูตรการตัดเย็บผ้าถุงสำเร็จจำนวน 30 ชั่วโมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 9 คน หลักสูตรการเพ้นผ้าปาเต๊ะจำนวน 30 ชั่วโมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 10 คน หลักสูตรเพาะเห็ดนางฟ้าจำนวน 10 ชั่วโมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 13 คน หลักสูตรการสานตะกร้าใส่แก้วเยติจากหวายเทียมจำนวน 15 ชั่วโมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 12 คน หลักสูตรการตัดเย็บกางเกงสตรีจำนวน 25 ชั่วโมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 9 คน หลักสูตรช่างตัดเย็บกางเกงเลจำนวน 25 ชั่วโมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 15 คน หลักสูตรการทำต้นไม้มงคลจากลูกปัดจำนวน 10 ชั่วโมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 12 คน หลักสูตรการทำไม้กวาดดอกอ้อจำนวน 10 ชั่วโมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 12 คน หลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์จากวัสดุรีไซเคิลจำนวน 25 ชั่วโมงมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 9 คน โครงการการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมอาหารปลอดโรคผู้บริโภคปลอดภัย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 22 คน กิจกรรมอัคคีภัยป้องกันได้หากไม่ประมาทมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 35 คน กิจกรรมรณรงค์การป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออกมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 35 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมจิตอาสาพัฒนาฐานเรียนรู้ในชุมชน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 30 คน กิจกรรมแยกก่อนทิ้งเพื่อสิ่งแวดล้อมมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 40 คน กิจกรรมการสร้างชุมชนปลอดขยะ Zero Waste มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 20 คน การอบรมเพาะพันธุ์และการเลี้ยงสัตว์น้ำในกระชังมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 20 คน กิจกรรมรวมพลังชุมชนสร้างสังคมอยู่ดีมีสุข มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 20 คน เศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมหลัก3พอพออยู่พอกิน พอใช้รู้จักตนเองมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 25 คน กิจกรรมเกษตรทางเลือกใหม่ กับการทำดินปลูกจากปุ๋ยอินทรีย์มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 11 คน การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สกร.ระดับอำเภอถลาง โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอถลางจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ดังนี้ กิจกรรมเทศกาลภาพยนตร์วิทยาศาสตร์ เพื่อการเรียนรู้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 77 คน กิจกรรมปักหมุดจุดการเรียนรู้เป็นกิจกรรมให้ผู้เข้าบริการสามารถศึกษาค้นคว้าแหล่งเรียนรู้ทั้ง 6 ตำบลในเขตอำเภอถลาง โครงการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปี 2568 มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 12 คน ตัวแทนนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอถลางเข้าร่วมโครงการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปี 2568 และได้รับรางวัลดังนี้ระดับม.ต้นได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 และระดับม.ปลายได้รับรางวัลชนะเลิศ ตัวแทนนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอถลางเข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมระดับจังหวัดกลุ่มอันดามัน ประจำปี 2568 และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในระดับม.ปลาย กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2568 ณ วัดม่วงโกมารภัจจ์ ตำบลเทพกระษัตรี และท่าเทียบเรือบ้านบางดุก ตำบลไม้ขาว โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 336 คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ทั้ง 6 ตำบลในเขตพื้นที่อำเภอถลาง และเรือนจำจังหวัดภูเก็ต ร่วมกับครูกศน.ตำบลและภาคีเครือข่าย โดยจัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ดังนี้ 1. กิจกรรมเทียนเจลแฟนซี 2. การประดิษฐ์พวงกุญแจ 3. การทำเทียนหอมอโรมา 4. ประดิษฐ์ที่คั่นหนังสือมงคลภาษาฮกเกี้ยน 5. กิจกรรมแจกหนังสืออ่านฟรี กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาดห้องสมุดประชาชนอำเภอถลางจัดโครงการสืบสานการทำขนมพื้นถิ่นเมืองภูเก็ต ปุนเตโก้ย โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 24 คน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ร่วมกับครูกศนตำบลและอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านในการหมุนเวียนหนังสือ และสนับสนุนในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้